สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uni Universal ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำไอติมค่ะทำด้วย ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นยาคูนมเปรี้ยวอะไรก็ได้นะคะ แต่ของหนูเป็นบีทาเก้นนะคะ เพราะว่าพี่นักศึกษาเขามาเดินขายนะคะ ก็เลยช่วยอุดหนุนไปค่ะ ก็จะมีบีทาเก้นนะคะ แล้วก็จะมีปีโป้ค่ะ แล้วก็มีแม่พิมพ์นะคะ มีไม้ไอติม แล้วก็มีส้อมกับกรรไกรนะคะกรรไกรตัดอาหารนะคะ ตอนนี้หนูสับสีเขียวกับสีขาวผสมกันรอไว้แล้วนะคะ หนูกำลังจะลองเขียนลงบล็อกอันแรกนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวค่อยเทยาคูบีทาเก้นของหนูเนี่ยลงไปทีเดียวเลยนะคะ จะได้หกทีเดียวค่ะ <laughs> ทั้งหมดนี้เราก็เก็บไว้ก่อนได้ไหม อร่อย อร่อย มันกินหมดแล้วนะ อร่อยจริงๆ หนูต้องกินให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันอื่นนะคะมันจะทำไม่ได้นะคะเพราะติด หลายคนอาจจะคิดว่า คนอะไรเปิดคลิปมาก็กินเลยนะคะ กินไม่ได้ โอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ เอาสีอื่นต่อเลยนะคะ หนูเอาเป็นสีส้มนะคะกับ เป็นเยลลี่ถุงแล้วก็บีบง่ำง่ำง่ำนะคะ ใช้กรรไกร เผื่อทิ่ม ตัด อุ้ยป้นออกมาเลย โต๊ะเราเช็ดแล้วนะคะ มั้ง บีบลงไปเลย ตัดตรง เยลลี่ออกมาเลยดีกว่า ตัดตรงซองเลย มันอาจจะปิ้นออกมา อุ๊ย ตัดซองลงไปข้างล่างเลยค่ะ ออกมาแล้วซอง แล้วเราก็บีบต่อนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็สับ เหนียวจัง เดี๋ยวค่อยใช้กรรไกรตัด ใส่สีส้มลงไปก่อนนะคะ บีบลงไปค่ะ โอเค จากนั้นก็ ใช้กรรไกรตัดเลย เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ ไปกันเลย เสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะเท อุ้ย เกือบหลุดมือค่ะ เทลงไป ต้องใช้ส้อมเขี่ยนิดนึง
โอ้ทุบกระเทียมหรือยัง ทุบพริกทุบกระเทียมเอาชามไปนะ
เพื่อให้มั่นใจนะคะว่ามันเข้ากันดีนะคะ แล้วก็จะทำการลองชิมก่อนนะคะ
ร้อนเหลือเกินข้างนอก ซื้อมากินแล้วท้องอืดนะ กินแล้วท้องมันอืด ขี้แข็งอะไร
เข้ากันอยู่นะแม่ กินหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอันสำคัญนะคะ ก็คือ อันบุกอันนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เชฟ มาแล้วนะคะ แล้วก็เหลือ3อันสุดท้ายแล้ว เราจะทำอันนี้ก่อนเลยรสโซดานะคะ ตัดตูดซองเลย กลัวน้ำกระเด็น อู้ได้ด้วย เทลงไปเลย แล้วก็เอากรรไกรมาตัดนะคะ อันนี้เหนียวมากนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็เทใส่บล็อกไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสนมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ ตรงนี้ด้วย อุ๊ยอันนี้เหนียวจัง เหนียวกว่ารสโซดาอีก แต่กลิ่นหอมนะ เสร็จแล้วค่ะ เทลงไปเลย กินเองจบค่ะ อันนี้มันจะไม่เหมือนกับปีโป้นะคะ มันจะบุกกว่านะคะ ฉีกได้แค่นี้ อุ๊ยอุ๊ย เทลงไปเลย แล้วก็ตักนะคะ กลิ่นมะนาวหอมเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เหลืออีกนิดนึงอีกแล้วนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้เราล้างมือแล้วนะคะ แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นนะคะ เพราะว่าบล็อกเราค่ะ มันเหลืออีก3ช่องนะคะ เอ้ย เหลืออีกแค่2นี่ เดี๋ยวเราจะทำการตัก3อันที่เป็นปีโป้นะคะ แบ่งนะคะ หยิบออกมาก่อนนะคะ แล้วก็หนูจะตักแบ่งนะคะ เอียงไม่ได้มากนะคะ อันนี้คืออันที่อยู่ใกล้หนูนะหนูอาจจะหันไปนิดนึงอันนี้นะคะก็คือรสโค้กกับ ส้มนะคะ จะตักแบ่งมานะคะ ตักแบ่งมาอีกอันหนึ่งนะคะ ตักแบ่งมาอันนี้ แต่หนูไม่รู้นะว่ารสอันไหนเข้ากันบ้าง <laughs> แล้วก็ตัดแบ่งสีแดงนะคะ มาอันข้างหลังนะคะ ส่วนของสีเขียวนะคะ หนูไม่แน่ใจนะคะว่า จะตักแบ่งมาดีไหม เพราะว่าสีเขียวมัน เอาสีเขียวรวมกับสีแดงไปเลยดีกว่า เอาแบ่งมาสีแดงด้วย แล้วก็เดี๋ยวเอาสีเขียวมาในสีแดงนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาสี ส้มกับน้ำตาลนะคะตักแบ่งมาอีกอันเยอะหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะครบทุกบล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ นมบีทาเก้นค่ะ จะใช้ร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะหนูจะเริ่มจากอันที่ใกล้ๆตัวก่อนนะคะรสเลมอนนะคะเทไปเลย อุ้ยหนูว่าจะได้ใส่จานดีไหมกลัวหก เทอีก แล้วก็อีกขวดนึงนะคะ น่ากลัว แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดาว่าน่าจะใช้ประมาณ3ขวดนะคะ สรุป3ขวดไม่พอนะคะ ขวดที่4น่าจะพอแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ งั้นก็ต่อไปนะคะก็ เอาอันนี้นะคะ มาใส่ ตรงนี้เลยนะคะ มีเป็นหน้าสัตว์ด้วยนะคะ เห็นกล้องเห็นไหมคะ มันจะเป็นเพนกวิน จะเสียบ เย่ไม่ล้น ต่อไปรูปหมู รูปกระต่ายนี่ รูปเพนกวิน รูปหมีด้วย รูปเพนกวิน รูปหมูและ รูปลิง จักจักรักจริงๆ ใส่เข้าไป ลิงล้นนิดหนึ่งนะคะ โอเค แล้วจากนั้นก็ต้องไปแช่ตู้เย็นค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวจะกินแล้ว พอแช่ตู้เย็นเสร็จนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แช่ ลืมบอกไปนะคะว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้ไม่ให้เนื้อปีโป้นะคะมันนอนก้นนะคะก็ต้อง คนก่อนนะคะพอเทลงไปเสร็จนะคะของหนูก็คนแล้วนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ชิ กลับมาแล้วนะคะเราจะมากินกันเลย อันนี้นะคะ ในกล้องนะคะอาจจะเห็นแค่แบบนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งวิสองวิอะไรแบบนี้นะคะแต่ความจริงตอนนี้ผ่านไป น่าจะประมาณ2วันแล้วนะคะ เราก็กลับมาแล้วนะคะเราก็จะต้องเอาไอติมเนี่ยนะคะ อันที่เราจะกินนะคะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะว่ามันจะได้ดึงออกง่ายนะคะ อันนี้หนู น่าจะกินเป็นรสโยเกิร์ตนะเพราะหนูจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเราดึงเลยอาจจะหักได้นะคะ <laughs> หนูจะลูบทำความร้อนให้มันก่อน ลูบทำความร้อน ลูบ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  ลองดึงนิดนึงดีกว่า ดึงได้หรือยังนะ เอ้ยเหมือนจะได้ เหมือนจะหลุดแค่ไม้ ดึงไม่ได้มีแม่มาช่วยแล้วยี่
แม่ช่วยแม่ช่วยนิดหนึ่ง นี่ไงละลายแล้วเห็นไหมลูก
อ้าว หมายถึงข้างในละลายหรือเปล่าคะ
แช่ ข้างในนี่ละลาย <laughs> ข้างในมันละลายแล้วดูนี่แค่ดึงมาไม่ได้ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะยังไม่โดนปีโป้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรสชาติวีทักเก้นเลยนะคะ ยังไม่ทันเจอปีโป้ก็เจอไม้ไอติมแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมูนะคะที่หนูกินอยู่ ไม้ไอติมของเราจะเป็นรูปสัตว์นะคะ ปีโป้หายไปไหนหมดนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเม็ดบุกนะคะที่เป็นรสโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวไปเอาทิชชู่แป๊บหนึ่งนะคะ ไปเอามาแล้วค่ะหกใส่พื้นนะคะ ต้องเช็ดก่อนเดี๋ยวมดขึ้น หนูกินบนโต๊ะดีกว่าจะได้เช็ดง่ายๆ เริ่มเห็นแล้วค่ะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะเพราะแสงจ้าแล้วก็โยเกิร์ตเป็นสีออกเนื้อๆด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือรสโยเกิร์ตนะคะ หกอีกแล้ว อร่อย อันนี้ ไม่ได้มีรอยอะไรเลยเหมือนไอติมปกติ แต่พอหันมาอีกด้านหนึ่ง เละเลยค่ะ อันนี้ใช้เวทมนต์การตัดต่อนะคะแค่ตอน ที่ วัดจาก วันที่ก่อนนู่นที่ทำไอติมนะคะมา วันนี้นะคะ ใช้แค่ตรงนั้นนะคะ แต่อันนี้คือกินจริงๆเลยนะคะ เริ่มละลายแล้วค่ะ <laughs> แช่น้ำน่าจะนานเกินไปนิดนึงนะคะ หยดอยู่เรื่อยเลยนะคะ
แล้วให้คนดูมาดูหนูกินเนี่ยนะ
ออกเลยนะคะถ้าเกิดว่าคนหิวนะคะ แนะนำว่าอย่าดูดีกว่านะคะ หนูว่าทิชชู่แผ่นเดียวไม่น่าพอ ไม่ทันค่ะ ยังเหลืออีกนะคะต้องเก็บให้หมดค่ะ เหมือนหมาเลย เดี๋ยวหนูวางไว้ตรงนี้ก่อนเสียบเข้าไปที่เดิมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวหนูไปเอาทิชชู่มาเช็ดก่อน มาแล้วค่ะ เช็ดปากด้วยไม่เป็นไรเช็ดคนละด้าน อุ้ยตรงนี้เหลือน้ำอีก ข้างล่าง นี่เป็นน้ำใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ อู้เป็นน้ำเลยค่ะข้างล่าง ข้างล่างเป็นน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวที่เหลือนะคะก็จะเอาไปกลับไปแช่แข็งต่อนะคะจะได้เก็บไว้กินได้วันอื่นนะคะเพราะตอนนี้ทุกอันก็ดูเหมือนจะเริ่มละลายแล้วนะคะก็เดี๋ยวอันที่ตรงนี้นะคะที่มันยังเหลืออยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวก็แช่เย็นนะคะแล้วก็น่าจะเอาออกมาได้อยู่นะคะเพราะว่า ข้างล่างก็ มันไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะคะแต่พอไปเอาน้ำร้อนลวกก็น่าจะกลายเป็นน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยยกซดกินตอนที่ทุกอันเนี่ยนะคะหมดแล้วค่ะเพราะว่าจะได้ง่ายนะคะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะที่หนูพาทำไอติมอันนี้นะคะแล้วก็พากินด้วยเนี่ยนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะแต่ก่อนที่จะจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะคะ เล็กๆนะคะอยู่ที่อยู่ข้างๆกับ Subscribe นะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของหนูด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ